เดอดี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 เดอ
ฉันว่าหมูชิโร่กูกูต้องเตรียมพร้อมนะกู
เดอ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 ดีเดอเดอดีเดอดึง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 สบายดีพี่น้องว้ายทำอะไรกันโว้ยมึงดูพี่น้อง ดากเพิ่นมีอิหยังนั่นน่ะขี้ต้มเลือด
ห่วยมึงเป็นปีจะดูใช่ปะ
<laughs> ปีจะดง
พวกจะเด้ง
เป็นจะเด้งสบายดี
อีไก่มึงตาเทือนจะบอกกูเห็นขี้ไก่
ยัง
สบายดีค่ะเจ้าสาวยุคใหม่ พี่อายไปใส่
ปัดหนึ่งลงกูเนี่ย
โอ้ เมาเหล้า
ว้าย
เดี๋ยว
อยู่ใส่ ฮะ
มาแต่นอนเป็นศพอยู่กูกึ่ง
น่าใช่น่ะ
เขาพาไปแล้วว่า
ห่วยมันคือปลูกปันโศพแท้ชุยชุยไปเบิ่งแล้วก็ชุยจะเป็นเป็นนั่นน่ะชุย
เหมือนเคสที่กระทันหัน
พี่น้องพี่น้อง
นอน
กับบ่
พี่น้องข้าสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ให้แน่แล้ว
สิให้เบิ่งเด้อ
ห้า
อันเด้อนะพี่น้องอันผ้าห่มลายๆน่ะในในเหงาน่ะ
แปดเก้า นิดกับกูนี่คืนนี่
ไปก็ไป
จุด กูกับผัว
เฮ็ดหยังงานหยังกันจะมากินกันน่ะ
โอ้ยพากันกินจังปลาซิวคืนนี่ ผัวไปจากไปเงื้องเมียไปจากลงเมื่อ
โอ้ พากันกินข้าวกันหยังมื้อเช้านี่
โอ้ย ไข่หมดแดง
อืม โดนๆมาหาน้องซีทีหนึ่งพี่น้องจ้า โทรบอกแล้วแหละสิ
อืม
ฮะ
บอกแล้ว
อืมเดี๋ยวจังลงไปกัน ถ่ายคลิปก่อนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ผู้พี่น้องเอ้ยยุ่ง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 อยู่ห่มมันมองเงินเพิ่นอะนะผู้
ไปแล้วกู
<laughs> ลักไหลอยู่ดอกสุเฮามาน่ะพี่น้องเอ้ย
กูขี้ข้านมันผ้ามาขี้ข้านเอาคนมาหรือไปหอดเครื่องกลางทาง
เคยมีผาพิการอยู่ประมาณกูแน่หนึ่ง กูบอกไว้แล้วกูเป็นโควิด
ไปหอดเครื่องกลางทางเหรอมา
ผัดนอนหมอนสูงแท้บ่เอาลงหมอนน่ะ
เป็นยัง
เฮ็ดหน้าเสมแงบอยู่
เป็นโควิด
โควิดยังไง
โอ้ยอย่าติดมาแต่หมองจิมมี่ผู้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ดูว่าเขากำเฮ้ยจะมาดมมัน อันใหม่หรืออันเก่าเฮ้ย
น้องเคิร์ส
สดๆมาจากกล่องมาเฮ้ย
เออ
สีเบิ่งหนานะซุยสี เลิศเลยค่ะพี่น้องจ๋าซบแดงเปิดเวอร์อยู่
พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อเป็นไอทั้งไอทั้งวัดอย่ามันติดสุเพิ่น
โอ้ยติดกูแล้วมึงหนังสอนถ่ายกูไออยู่หกหกเห่าอยู่ง่องง่องอยู่
ขอโทษขออภัยละลาย
แถมโต๊ดใส่อีก เฮาขับรถอื้อทุเรศพี่น้องเอ้ย โพด
พักกะจิกินจังปลาซิวผักเจ็กปัดเอาอะนะ
มีแต่มาเผา
เผาแม่มันโลดแหละ
แล้วมาแบนนะ
ผักเจ็กปัดเอาอัน
มีแต่เผาโก
หมูแดง มากูมาอยู่ต้องเฮือนนี่
อืมไข่บดแดงเอ้ยแม่บดแดง
กูไม่ยังสิ
ห้าบอลด้วย
บอก มันคือบ้านน้ำกูนี่
มาหนึ่งว่าสิบ่พอเจ้าได้
เอาคนนี้บ่ได้ไปโผ
อืม
ไปเนี่ยไปหอดเครื่องกลางทางสิตายละมา
สิกะสิตาย
ห่วย
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้
เอาเข้าเมาเหล่าแต่ว่า นี่ก็มา เซ็ตก็แล้วบ่ได้ลงไปจอบไปเลยมาดิ
กินอยู่ในไซจังพากันเมาน่ะ
ถ้าก็กินนั่นแล้ว
สองคนน่ะ
ไม่บักตู้อันเขาบักเจก
เออ
บักเจกมันแบบบ่บ่ลงติ
กูกระจับมึงเปิดเองมึงเลย
อืม อืม
ทุกคนไปพัก ก่อชีวานะกระเพาะเพิ่นเกิน
อืม
ให้มาเดิมนะเบิดตุกปลายพอคืนห้วยก็มาเตะห้วยก็อยู่บ่ได้กินบ่เป็นแล้วเช้านี้อันบ่หักไล่ยอกมันก็บอกว่าลาบ
จะได้สวงเมาหั้นใด อี
ลาบบ่วะ
ล่ะบ่ฮ้องว่า
บ่เก็ก จังมาหัวขวนเช้านี่
สิกินอีกบ่ มะกอกพาดไปนำอีกบ่
อืม พ่อสีก็ไปนอนในอีโกด
บ่ได้บอกเลขบ่
อืมเมาบ่ได้บอกเลขบ่ซะ
คืนนี่ อืม
แล้วบ่
พ่อสีก็ไปนอนนำอีโกดคืนนี่
อืม
อืม จะเพิ่นบอกเขากันเด้
อืม
กินแล้วปัดเก้าโมงไปไปจากไปเยือง
อืม
ปนานบัดนาวไปจากลงมือ
อันหนาวๆน่ะก็ได้ อืม หนาวๆเก้าโมงกว่าเพิ่นยังชวนกันไปเยี่ยงอยู่ โพดโพอยู่พากันกินในเรือนนี่
อืม
อืม สีก็ปบบ่สีมึงกะ ปบเขา
เขาเลยกินของเขาเนาะ
จนลงไปนอนนำแม่ปุ้ง
บ่มันบ่มีหมู่ทำนอนในนี้
เพิ่นโอ้ตรงของเราเองบ่ได้ได้บ่
อืม
เราไปยังเขา
ได้บ่ครัวได้บ่นั่น
หามันกับบตีดอกหาหายขึ้นซื้อ
ซิว
ผัวนะ
อืม
อืม
บ่แม่นหยังดอก
อืม
ให้ตีนะมันก็บ่ตีจะเถื่อดอก
อืม
คนช่วงนั้น
อืมเพิ่นบ่ได้เว้าผัวเพิ่นเด้อพี่น้อง
จะได้มา
เพิ่นเว้าผัวพี่น้องพู้นแหละ เวลาเมาเนาะ มันบ่มีหูสติเด้
ตอนเมา
คันผัวเจ้าตีเด้อแปเจ้าสิเฮ็ดแนวใด
มันก็สูงขึ้นแล้วตี
ช่วย สู้คืน
แต่เช้ายังสูง
โอ้ย
กำหำมันโลดบ่
<laughs> เอาเพื่อนนั้นได้ทุ่มมาว่าแล้วเอาพวกไข่หำเลย
อิ
ดินถกเลยบ่
ไข่หำมันโลดแล้วว่าซั่น
มันสวงแต่ว่าบักเสืออะ
ช่วงแล้วแหล้ว ซุเราก็สิลงพู้นแหละพี่น้อง มา อาจสิซื้อหมากกะโพดเอื้อยใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหั้นแหละ
ให้ตีมันกับตีให้มันกับบ่ให้ดอก
เอื้อยใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย
คนหนึ่งบัดคัดจากลงมือเนาะมันเด็กเลยปกติไผ
ฝากเงินมาให้ซื้อบักโพดไปแจกยายได้จั่งของไผได้จั่งรอบเบิ่งคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
คนนี้ไปจากไปเยื้อง
คลิปนี้มาหาสองแม่ลูกก็ได้หัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย จกแล้วเต่าตกลงมื้อน่ะเอาไป
เลย
ตกลงมื้อน่ะใด
ไปส่งคาราวาน
เออ ส่งผู้ใดแหน่น่ะ
นะครับ
ได้จักสอบไปส่งเขานะ
สิบหกสิบเจ็ดจะออกเป็น
มาปันกันบ่เงินน่ะบัดนี้นะ ปันครึ่งบ่หรือว่าแนวใดเงินน่ะ
ก็พอได้ปั้นเครื่องแล้วก็ไว้ ใช่แล้ว
บ่แล้ว อั่น ปันครึ่งกับผู้เฮ็ดนำหั้นน่ะเจ้า
เป็น
เจ้าให้
บ่ก็ปั้นเอาอันนั้นปั้นเอาอัน
เหลือยังลายอยู่
ถ่าน
ทาน
อ๋อ
ของให้ทานดัง
ไปโป๊กเขายังเสีย
ไปส่งสิ สิบหกสอบผู้วานนี่น่ะ ได้พันหก ไผ ไผแหน่ไปน่ะ พี่อ้ายเอง
ยังลายอยู่เลย
กับเจ้านะ ยืมรถเขาไปบ่
ตอน ดำๆมันออกเบิดเลย
อาโหลดมาน้อยโหลดน้องตัวเอง
โอ้ เอารถบ่าวน้อย รถน้องชายเพิ่น
เอออาโหลดน้องตัวเองตัวนี้มันแถบที่เล็ก
อืม วรรณคำพู้
อืม
คนแก่เองคงมันก็เริ่มมันก็เริ่มมุนเลย
ก็ให้มันนั่นซื้อน้ำมันใส่
เออแน่
เองไม่ได้ใส่น้ำมันให้มัน
ดีแหละพี่น้องเอ้ย มึงดูเพิ่นมีรายได้แล้วเด้
มัน จะไปยังจะให้อัน
อืม
อันซื้อกินแน่ใช่ไหมว่าซื้อน้ำมัน
อิหยังอะน่ะ
อืมๆๆ
บ่
ให้ซื้อน้ำมันใส่กะลิตรหนึ่งแล้ว
บ่เฒ่าอิหยังอะน่ะนะ
ฮะ ฮะ
แล้วผมหรือหางมา
ก็สิม้อยหมาคือผมกูอีกแล้ว ม้อยหมาของพี่น้องกับพี่น้องเอ้ย จะแม่นได้แนวมันกว่า อืม
สี่กันยาอยู่
ไป
เสื้อตัวนี้จะคือเสื้อกูบ่ภาษี
อืม
นานแม่นอีหลี
ไปแย่เขาแดงที่จะตาย
ได้บ่
ได้เยอะ
ถ่ายมือละ สี่ทงหาทง
ห่วยเฮ็ดแย่ขายติเด้เนี่ย
อืม
เออทงเท่าใดน่ะ
ทงละเช้า
นั่นเด้บักหลายเติบบ่
ถ้วยน้อยนี่
อ๋อมึงดูพี่น้องมึงดูผู้บ่ได้อยู่ได้เซาไปกับสามีบ่
ไปก็นั่นแหละ
เออบ่ได้อยากตีกันคาป่าบ่
ไปแล้วก็ บ่นะ
<laughs>
ไป
เอ้ยแม่นแล้วนะพากันไปโลดคงมีคู่ไปตะกี้ยังว่าไปผู้เดียวงมเงียมก็บ่อยากไปปานใดแหละ
อืม
อันมีผู้ไปพาไปแล้วก็ไป
พ่วงแต่ว่าให้ดอกซื้อเหล้าปอกอันอันขวดแซ่บาทกว่าน้อยนี
<coughs> อืมอันกินสอ่งสามคนน่ะก็เมา
เออ
โอ้ยมึงดูพี่น้อง
สองสามคน
กินเหล้าซาวบาทสองสามคนเมาแอะเมาแอนเฮาโดนๆเพิ่นได้กินเพิ่นบ่ได้อันนั้นเนาะ กินแล้วเมาติ อันนี้ก็จักแม่นหยังกันดอกพี่น้องเอ้ย สิเอ้ยมึงถ่มน้ำลายใส่มันโลดสิขี้แห่มันน่ะอืม
บักเตอร์นะมาหวานน้ำผง มาเรียกตรงยางอยู่ว่า จะมา กวนบักเตอร์เขามาที่มาเมาไปแห่งกัน ตลกไปแห่งกระคือเขาไปอีก
เออ
อ้าว อีซีเดเขาเขาว่าโทรศัพท์จังในพักกันนั้นโคบักเตอร์
เออเฮาละว่าเพิ่นหน้าตาคล้ายๆอั่น
โคยัง
หมอลั่นเนาะ เฮาว่าเขาคล้ายๆกันพี่น้องกันน่ะวะ
อืม
ฮะ
อืม
เอออ้ายบ่ผู้ลั่นน่ะ หรือหรือจั่งใด
อืม น้อง
น้องผู้ตื้อบ่
อืม
เอออ้าวผู้นั้นคือแก่กว่าซะ
มันบ่คนบ่คือกันเด้
แม่นอยู่เนาะ
คนนี้มันเนื้ออันเนื้อมันผุ
อือๆๆๆ
เนื้อผุแล้วมันก็อันนั้น
ผู้พี่น้องติงยุกยิกยุกยิกอยู่ผู้ใดพี่น้องผู้
บ่ที่ไม่จากตายกูก็บ่ได้อยากเอาขึ้นมา
ผู้ใดพี่น้องผู้ใดผู้ผู้
คนไปบ่หันนะฮอดฮะก็ได้ห้อยเลื่อยสามหน่วย
ติงยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่ยังบ่ฟื้นติเดี๋ยวนี้น่ะ
เออแล้ว
ฟื้นเลยพี่น้อง
แล้วว่า ขอท้องขอใจบ่ กินอีหยังลงไปเที่ยงเต่า
เสียดายแหละเนาะ
โอ้ย
เบิดสภาพพี่น้องเอ้ยกินให้ตัวเองตายก็ตายได้กินพอหลวงพอหลายใครอยู่
สิพ่อลาอีหยังซื้อเหล้าหาพันกีบหนึ่งว่านี่
บ่ฮอดซาวบาทซ้ำนะห้าพันกีบนะพี่น้องสิบห้าบาท
เออจะมากินสามคน
อืม โอ้ย จะแม่นคัก
ตื่นไปเข่งกลางทางสิไป สิไปเงี้ยงบักเตือ
อืมแล้วบ่ฮอดซะ
ห่วยเมียไปจากลงมือ
อืม แก่เบิดแล้วบ่บักงิ้วเจ้าน่ะ
อ้าว มันเนี่ยบักนี่มันเบิดแล้วปีนี้
ม่วนมึนนะเนาะหีบๆโลกแล้วพาลงได้ สิพุ่นแหละพี่น้องเมื่อบ้านน้องดำพุ่นแหละ เอื้อยใหญ่ทางฝั่งไทยฝากเงินมาซื้อบักกะโพด
ต่อกันทำไม
ฝากมาน่ะสองคน
เป็นฝากร้ายคนนั้นเป็นมาชอบ
สามร้อยบาทสามร้อยซาวซาวบาทน่ะให้ครับบัญชีเฮา สามร้อยแล้วก็เป็นบักกะโพดมันก็หัวเป็นสอบพู้นแหละเนาะ ก็โอ้ยหมดแดงมาใส่เนี่ยมาไต่หันบ่
ไว้บักเจกมันอ่ะนะกินจำปลาคืนเนี่ยมันเอามาคูเสียคันไดมันแหน่เต็มในผืนคันได
โอ้ย มึงเนี่ยกลัวจะแม่นสะอาด
ปัดไปแล้วก็คือเก่า
<coughs> ก็
มันไปแหย่เอามาเมื่อคืน
เฮาก็แบบได้ก็ได้พี่น้องเฮานะ สั่งมาจัดไปพี่น้องจ้า ยังบ่เอาขึ้นแอมอยู่พานี่ก็ได้
บอกยังไงนะมันคือแอบบ่ได้มันคือตัวเดียว
มันบ่มีหมาสูงๆเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยพี่อ้ายก็ติงยุ่งยิกยุ่งยิกยุ่งยิกอยู่พู้
แล้ว ต้องหาคุณแม่เฮ้ย
เฮาแล้วก็หน้าใหญ่ตำบักยมมื้อน่ะแซ่บๆเนาะ
อะไร
นั่นน่ะสิ ตำบักยมมื้อน่ะแซ่บๆเนาะ
หาได้บักเจกเอานะเอาหมดแดงใส่มันสีพี่อาจจะออกได้บาทนี่ จะไปยาย
เออ เออคันหมูแดงใส่พี่ออกบ่
ห่วยมันกิน อันนี้นะมันเอาใส่คืนนี่
อืม
มันเป็นยัง
อืมๆเริ่มออกแล้วเด้
คือบ่ได้ลบ
สุมพอ
ว้ายเป็นจั่งใดพี่อ้ายเอ้ย สิรอดอยู่บ่นี่เหรอ
แล้วสิดอก
<laughs> รอดอยู่ดอกเมียว่ะพี่น้อง
มาป้าจะไปจากหอดจะแสบห้อย
นอนกูจูดอยู่ปูสาดเอาผ้าห่มรวมไปตุ่มอีกแล้วตียุ่งยิกยุ่งยิกอยู่พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวลงไปพบพ้อกันคลิปหน้าอยู่สวนบักแตงโมพี่น้องเอ้ยสวนบักกะโพด
ไปหัก ออกเบิด
อันอีแม่ว่า อยากได้บักอื้อเลาขายเลาสิขายอยู่บ่บักอื้อ อีแม่อยากกินโจ๊กบักอื้อ เดี๋ยวลงไปพ้อกันอยู่สวนผู้บ่าวน้อยพี่น้อง
ตัวมันเอาขึ้นมาให้ เอาอันนั้นเด้อ เอาหมากมันเป็นตุ่มเลยเด้อ
ตุ่มๆหลายๆบ่
เออ
เออโอเคๆ
ตัวมันอันหมากนี่เนาะเป็นตุ่มมันได้ปากแป้มนะ ตัวมันเอาขึ้นมาให้นะหนึ่งเสานั้นบ่มัน
ในใช้เวิร์ดแล้ว
หมากเกะ
อืม
ในตู้เย็นนะ
ตัวหนึ่งนะ
พุ่นน่ะ
ในตู้เย็น
อยากสิแตกอีกนะสิ
เออ
มันบ่มันมาแล้ว
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่ตัวนี้สิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องดีแท็กแล้วก็ช่องเจสายแดกให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเอ้ย
ตัวมันใหญ่
โทรไปแล้วไปหายแบบว่าได้ใหญ่สุดก่อนเนี่ยอ่อนๆก็ยัง
ขอบพระคุณล่วงหน้า สำบายดี